สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านครับผมยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง GAPSTRACT อีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Victoria 3 Dev Diary ตัวที่ 26 หัวข้อเรื่อง Peace Deals หรือว่าสนธิสัญญาสงบศึก หรือจะเรียกว่าสัญญาสันติภาพก็ได้นะครับผมก็เป็น Dev Diary ที่ต่อเนื่องมาจากเกี่ยวกับการทำสงครามนะ เวลาเราทำสงครามแล้วเราชนะ หรือว่าเราแพ้เนี่ยเราจะหยุดสงครามได้ก็คือทั้งคู่หรือว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะต้องมีข้อตกลงอะไรบางอย่างแล้วก็ร่างสนธิสัญญาเพื่อบอกว่าโอเคฉันพอใจแล้วฉันขอสิ่งนี้ฉันขอสิ่งนั้นฉันจะไม่ให้สิ่งนู้นฉันจะไม่ให้สิ่งนี้นะครับก็เป็น Dev Diary สั้นๆไม่ได้ยาวมากนะครับผมเรามาดูที่รายละเอียดกันเลยดีกว่าว่าในตัวเกมจะมีเนื้อหาเป็นอย่างไรนะในตัวเกม Victoria ภาค3เนี่ยครับผมการจบสงครามใดๆก็ตามเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 2 รูปแบบด้วยกันนะครับผมอย่างแรกเขาจะเรียกว่า capitulating นะก็คือการยอมจำนนการยอมแพ้นั่นเองนะครับส่วนอย่างที่ 2 จะเรียกว่า negotiating peace นะก็คือทั้งสองสามารถที่จะตกลงกันเพื่อหาข้อยุติสงครามได้นั่นเองนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงเกี่ยวกับการสงบศึกทั้ง 2 รูปแบบนี้เราจะต้องมาอธิบายคอนเซปต์ตัวหนึ่งที่สำคัญมากนะครับนั่นคือ mechanic ที่เกี่ยวข้องกับ War Support นั่นเองนะครับผม War Support เนี่ยถ้าใครเล่นเกมสงครามของ Paradox ก็น่าจะรู้ดีนะถ้าคะแนน War Support ของเราเนี่ยสูงกว่าของอีกฝั่งครับเราก็มีแนวโน้มที่จะเป็นผู้ชนะนั้นเราสามารถก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเสนออะไรให้อีกฝั่งนะครับขออะไรบ้างจากอีกฝั่งนั่นเองนะในเกม Victoria ภาค3ครับคะแนน War Support เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับการวัด political will ก็คือความต้องการทางด้านการเมืองเรียกว่าอะไรเดียที่ประเทศประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับมีความต้องการที่จะสู้ต่อหรือเปล่านะซึ่งคะแนนเนี่ยมีได้ตั้งแต่ลบ100 ไปจนถึงบวก100 เลยนะครับผมส่วนใหญ่แล้วนะครับแต่ละประเทศจะเริ่มคะแนนนี้ด้วยคะแนนทั้งหมด100 คะแนนนะแต่ว่าเดี๋ยวอนาคตก็อาจจะมีระบบใหม่ที่จะทำให้คะแนนเริ่มต้นเนี่ยอาจจะน้อยกว่า100ก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าประเทศนั้นนะมีความสามัคคีกันมากแค่ไหนนะมีความเป็นหนึ่งเดียวมากแค่ไหนนั่นเองนะครับปัจจัยอะไรบ้างที่จะทำให้ War Support ตกลงเช่นอันนี้เหมือนกับเกมวางแผนทั่วๆไปเลยก็คืออาณาเขตของเราเนี่ยศัตรูยึดครองอยู่ใช่ไหมครับประชากรเสียชีวิตหรือว่าตายจากการรบนะครับมีปัญหาความขัดแย้งภายในในประเทศนะหรือว่าเศรษฐกิจที่แย่ลงเนื่องจากสงคราม หรือว่าศัตรูเนี่ยทำการควบคุม war goals war goals ก็คือเป้าหมายสงครามที่แต่ละฝ่ายตั้งตอนที่เราเล่น diplomatic play นะครับอันนี้เป็นรูปนะครับเขาอุตส่าห์เอาประเทศสยามเนี่ยมาเป็นตัวอย่างเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น war support ของสยามนะก็จะเห็นว่าตอนนี้มีคะแนนติดลบ33คะแนนนะ initial war support คือค่า war support เริ่มต้นผมไม่มั่นใจว่าทำไมถึงเป็น0นะเพราะว่าข้างบนนี้เขาก็บอกชัดเจนนะว่าตอนนี้จะเซตให้เป็น100นะครับอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะลบ133เนี่ยก็คือมาจาก100ใช่ไหมที่สยามเริ่มต้นที่100แล้วก็ลบ33เข้าไปนะครับใน6วันเนี่ยเขาจะหายไปอีกลบ11มาจากอะไรบ้างมาจากค่าเบสค่าพื้นฐานลบ 0.5 มาจากที่อาณาเขตของสยามเนี่ยถูกควบคุมไปแล้ว 75% ลบไป 7.5 ลบไปอีก2จากการที่ศัตรูเนี่ยได้คุมเมืองวอลโกไปแล้วนะแล้วก็จะมีคะแนนเพิ่มเติมด้วยถ้าสยามมีผู้เสียชีวิตจากสงครามนะในกรณีนี้ดันไม่มีเลยนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าลบยังไงให้ไม่มีนะครับแล้วก็อีก1คะแนนนะจากการที่ประชากรในสยาม 21% เนี่ยเป็น radical นะครับ radical ก็คือผู้ที่ไม่ชอบรัฐบาลปัจจุบันนี้นะครับผมผู้ที่ต่อต้านรัฐบาลปัจจุบัน ก็ประมาณนี้นะครับ แค่จะบอกว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างที่มีส่วนทำให้ War Support มันลดลงนะ ถ้าเราสามารถที่จะทำให้ War Support ของอีกฝั่งเนี่ยถึงคะแนนติดลบ 100 ได้เมื่อไหร่เนี่ย ประเทศนั้นนะก็ต้องถูกบังคับให้ capitulate นั่นเองครับ ประเทศที่ถูก capitulate เนี่ยก็จำเป็นจะต้องยอมเอา war goal ทุกอย่างที่ศัตรูตั้งไว้อะยอมให้เขาไปให้หมดเลยนะครับ แล้ว war goal ที่ตัวเองเคยมีไว้เนี่ยต้องเอาออกนะ มันเป็นไปได้นะครับที่แต่ละประเทศสามารถเลือกที่จะ capitulate ได้ตลอดเวลานะ หรือแม้แต่สงครามปุ๊บกด capitulate ได้เลยก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ จะมีประโยชน์ทำไมก็อาจจะมีประโยชน์ในกรณีที่เราไม่ได้เป็นหัวหน้า war leader ของฝ่ายเรา แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยไม่น่ามีสงครามแต่สุดท้ายมันดันมีสงครามขึ้นมาได้ แล้วเราจะไม่เสียอะไรเลยจากสงครามครั้งนี้เราอาจจะเป็นพันธมิตรของเพื่อนเรา แต่ว่า war goal อ่ะมันก็แค่มีผลกับเพื่อนเราไม่ได้มีผลกับเราเลย เราก็จะแบบโอเคฉันไม่อยากยุ่งกับสงครามนี้ ก็ยอมแพ้ capitulate ออกมาจากสงคราม ตั้งแต่สงครามเริ่มก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมแต่แน่นอนมันจะมีผลทำให้เราได้โบนัสไม่ดีเกิดขึ้นได้นะซึ่งจะเป็นโบนัสที่เกี่ยวข้องกับการทูตนะครับเราอาจจะเสียชื่อเสียงหรืออาจจะแบบไม่มีใครอยากคบค้ากับเรานะเพราะไอ้นี่มันหักหลังเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นกรณีที่ war goal เนี่ยถูกเซตไว้ในหลายประเทศไม่ใช่แค่ประเทศเดียวอะสมมติอะไรดีสมมติมีประเทศ A กับประเทศ B อยู่ในฝ่ายเดียวกันนะครับผม war goal อะถูกตั้งเป้าไปที่ทั้งคู่เลยทั้งประเทศ A และประเทศ B แต่ประเทศที่เป็นประเทศ war leader คือประเทศ A อะไรประมาณนี้นะ ประเทศ A สมมติถ้าอยากยอมแพ้ก็ยอมแพ้ได้นะ แต่สงครามยังไม่จบนะครับ สงครามจะจบก็ต่อเมื่อไม่มีประเทศไหนในฝ่ายเราอ่ะมี war goal อยู่ในมือเลยนะครับ การที่ประเทศ A ถอนตัวเองจากสงครามอ่ะยังคงมี war goal ค้างอยู่ที่ประเทศ B ใช่ไหม war leader ก็จะเปลี่ยนจากประเทศ A กลายเป็นประเทศ B เพราะฉะนั้น war goal เป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับผมก่อนประกาศสงครามเราจะต้องดูให้ดีนะว่าเป้าหมายสงครามในแต่ละครั้งคืออะไร คือเมืองไหน แล้วก็โฟกัสไปที่ตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่บอกว่าทำไม war goal ถึงสำคัญนะครับผม การที่เราจะยึด war goal อะไรบางอย่างได้เนี่ย เราจำเป็นจะต้องเข้าไปควบคุมพื้นที่นั้นให้ได้ด้วยนะ เขาก็ยกตัวอย่างนะครับ สมมติบราซิลทำสงครามกับเนเธอร์แลนด์ใช่ปะแล้วบราซิลต้องการยึด 2 เมืองด้วยกันนะ เซตเป็น war goal 2อันด้วยกันก็คือที่กายานากับคูราซาวนะครับ กายานาก็เป็นหนึ่งเมืองอาณาเขตเมืองหนึ่งในทวีปอเมริกาใต้ในภาคพื้นดินนะครับ คูราซาวนี่เป็นเกาะนะ บราซิลอาจจะยึดกายานาได้ง่ายๆเลย เอากำลังพลเดินเข้าไปแล้วก็ยึดได้เลยใช่ไหม แต่การจะยึดคูราซาวได้เนี่ยบราซิลจะต้องมีกองทัพเรือเพื่อที่จะยกพลทหารของตัวเองขึ้นบกใช่ไหมแล้วถ้าบราซิลเขามีทหารเรือไม่เข้มแข็งพอเทียบเท่ากับเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาก็ไม่สามารถเอาพลทหารยึดคูราซาวได้นะ เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ในฐานะสมมติถ้าเราเป็นบราซิลเราก็ไม่สามารถที่จะบังคับให้เนเธอร์แลนด์ capitulate ได้ ถ้าอยากจะชนะสงครามเนี้ยเราก็จะเป็นจะต้องไปเจรจากับเนเธอร์แลนด์บอกว่าโอเค ฉันจะเปลี่ยน war goal ของเรา war goal ของฉันเนี่ยไม่เอาคูราซาวแล้วจะเอาแค่กายานาพออะไรประมาณนี้นะไม่สามารถจะบังคับให้เนเธอร์แลนด์เนี่ย War Support คะแนนติดลบ100เลยโดยไม่ได้คุมพื้นที่มากเพียงพอได้ หรือไม่ได้คุมพื้นที่ War Goal นั้นได้นะครับประมาณนี้นะโอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นรูปสนธิสัญญาสงครามระหว่างญี่ปุ่นกับโปรตุเกสนะครับเขาก็จะยกตัวอย่างว่าเอ้ยเราสามารถที่จะยอมแพ้หรือ capitulate ได้ทันทีเลยนะถ้าเราต้องการถึงแม้ว่า War Support ของแต่ละฝั่งเนี่ยจะเป็น100คะแนนก็ตามนะครับโอเคครับผมจบไปแล้วกับการอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ capitulating นะครับผมมาสู่หัวข้อที่ 2 เลยกันนะครับผมก็คือเรื่องเกี่ยวกับ negotiate peace หรือว่าการเจรจาเพื่อสงบศึกนั่นเองนะครับผมสมมุติว่าถ้าประเทศของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปยึด แล้วก็ทำให้ประเทศอีกฝั่งเนี่ย war support เป็นลบ100ได้เนี่ยทั้งสองฝ่ายก็จำเป็นจะต้องมาเจรจาเพื่อหาวิธีหาทางออกซึ่งกันและกันนะเพื่อที่จะไม่ให้สงครามมันยืดยาวเกินไปนั่นเองนะครับผม ก่อนที่จะมาลงรายละเอียดเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าตัวละครหลักๆเวลาทำสงครามเนี่ยมีใครบ้างนะซึ่งตัวละครหลักๆเนี่ยก็จะประกอบด้วย 3 ตัวละครด้วยกันนะครับผมโอเคหวังว่าจะไม่ซับซ้อนเกินไปนะตัวละครแรกครับก็คือ War Leaders เราเคยได้พูดไปแล้วเมื่อกี้เลยนะครับต่างฝ่ายเนี่ยก็จะมีผู้นำสงครามของแต่ละฝั่งนั่นเองนะเป็นผู้ริเริ่มเป็นเหตุเป็นมูลเหตุของสงครามเลยก็ว่าได้เอาง่ายๆนะอันนี้ตรงตัวเนอะไม่มีอะไรนะ บุคคลที่ 2 เรียกว่า negotiator นะครับ negotiator คือใครคือประเทศที่มี war goals หรือว่าถูกเป็นเป้าหมาย war goal สำหรับประเทศอื่น แต่ว่าถึงเขามี war goal แต่เขาไม่ใช่ war leader นั่นเองนะ negotiator เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะอนุมัติข้อเรียกร้องสงบศึกได้จากทั้งศัตรูแล้วก็จากฝั่งตัวเองนะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะเดี๋ยวผมก็จะมาเจาะลึกรายละเอียด แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่ามันแปลว่าอะไรนะส่วนสุดท้ายส่วนที่3ครับกลุ่มบุคคลที่ 3 คือ non negotiator นะก็คือเป็นประเทศที่ไม่ได้ตกอยู่ใน 2 ประเภทแรกนั่นเองนะครับคืออยู่ในสงครามนี่แหละ แต่ว่าไม่ได้มี war goal เป็นของตัวเองนะไม่ได้เป็น war leader แล้วก็ไม่ได้มี war goal เกี่ยวข้องใดๆทั้งนั้น แต่อาจจะเป็นแค่พันธมิตร หรืออาจจะเป็นเมืองขึ้นของเจ้าเมืองนั่นเองนะที่ถูกดึงเข้ามาในสงครามนั่นเองประมาณนั้นนะครับผมถ้าผมจะให้ยกตัวอย่างเนี่ยเช่นสมมุติเรามีรัสเซียที่เป็นพันธมิตรกับอังกฤษอยู่ อันนี้แค่ตัวอย่างนะครับตัวอย่าง รัสเซียเป็นพันธมิตรกับอังกฤษอยู่ รัสเซียต้องการยึดประเทศในบริเวณไครเมียจากจักรวรรดิออตโตมัน War Leaders ของฝั่งรัสเซียก็จะเป็นรัสเซียเองเลยใช่ไหมส่วนอีกฝั่งก็จะเป็นจักรวรรดิออตโตมันใช่ปะ War goal ก็คือไครเมีย ส่วนออตโตมันเองระหว่าง diplomatic play ก็สามารถที่จะยื่นเคาน์เตอร์อะไรก็ว่าไปนะ วางการ์ดตัวเองบอกว่าฉันไม่ยอม ฉันจะบังคับให้รัสเซียจำเป็นจะต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงคราม โทษฐานมาเรียกร้องดินแดนนี้อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนอังกฤษเนี่ยที่เป็นพันธมิตรกับรัสเซียเนี่ยอาจจะเสนอที่จะเข้ามาร่วมช่วยรัสเซียก็ได้ ถ้ากรณีที่อังกฤษไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรจากสงครามเลย ซึ่งความเป็นไปได้มันน้อยมากเลยนะครับ ในกรณีนี้อังกฤษเขาก็จะกลายเป็น non negotiator นะครับ แต่ถ้ารัสเซียเข้าไปคุยกับอังกฤษว่ามาช่วยสงครามนี้หน่อย เดี๋ยวฉันจะแบ่ง ดินแดนบางส่วนที่ฉันยึดได้จากออตโตมันเนี่ยให้อังกฤษใช่ไหมก็จะกลายเป็นว่าอังกฤษก็จะมี war goal อะไรบางอย่างกับออตโตมันและ รัสเซียอาจจะเสนอให้อะไรดีบอสเนียอย่างเงี้ยให้กับอังกฤษก็ได้นะอันนี้ตัวอย่างสมมุตินะครับ ก็กลายเป็นว่าตอนนี้ war goal อ่ะรัสเซียก็จะมีไครเมียใช่ไหมครับอังกฤษก็จะมี บอสเนียเป็นต้น อังกฤษก็จะยกสถานะตัวเองให้กลายเป็น negotiator ขึ้นมาทันทีนะครับผมแล้ว negotiator เนี่ยมันสำคัญยังไงมันสำคัญมากขนาดไหนมันสำคัญมากครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกๆ ครั้งที่ war leader เนี่ยจะเสนอสนธิสัญญาสงบศึกอะไรก็ตามเนี่ยหรือจะเรียกร้องอะไรก็ตามเนี่ยครับ negotiator เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธได้นะแปลว่าอะไรครับแปลว่าสมมติรัสเซียกับออตโตมันเนี่ยรบกันแบบดุเดือดมากตายกันเป็นแสนคนแล้วรัสเซียบอกโอเคฉันพอใจแล้วฉันอยากเอาไครเมีย แต่อังกฤษบอกไม่ได้ฉันยังไม่ได้บอสเนียเลยตามที่ฉันต้องการฉันไม่ approve ข้อตกลงอันนี้รัสเซียก็ไม่สามารถที่จะผ่านข้อตกลงนี้ได้นะประมาณนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเราดึงเพื่อนของเราเป็น negotiator ได้เขาจะมีอำนาจในการต่อรองค่อนข้างสูงมากเลยนะเทียบเท่ากับ war leader เลยก็ว่าได้นะครับข้อแตกต่างหนึ่งในเกม Victoria 3เนี่ยก็คือเวลาเราเซ็นสนธิสัญญาสงบศึกเนี่ยครับ peace deal เนี่ยไม่ใช่ว่าฝ่ายชนะจะเป็นฝ่ายเดียวที่สามารถเรียกร้องอะไรจากผู้แพ้ได้นะผู้แพ้เองก็สามารถเรียกร้องกับผู้ชนะได้เช่นเดียวกันนะครับผม รัสเซียอาจจะขอไครเมียใช่ปะแต่ออตโตมันอาจจะแบบไม่ได้แพ้ยับเยินอะไรขนาดนั้นแล้วรัสเซียไม่อยากทำสงครามต่อแล้วออตโตมันบอกว่าโอเคได้ฉันจะยกไครเมียให้แต่ว่า you อ่ะจะต้องเอาเงิน 1,000 เหรียญมาให้ฉันด้วย ประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะผมว่าเป็นอะไรที่โคตรน่าสนใจเลยนะครับส่วนรูปนี้ก็ไม่มีอะไรนะเป็นหน้าจอของเรียกว่าอะไร peace deal นะครับหน้าจอของการเซ็นสนธิสัญญาสงบศึกนะระหว่างการต่อสู้ระหว่างอังกฤษกับคานักนะคานักก็เป็นน่าจะเป็นหมู่เกาะมหาสมุทรแปซิฟิกนะถ้าผมจำไม่ผิดในกรณีนี้เหมือนกับว่าอังกฤษต้องการที่จะกำจัดผู้คนคานักที่ต้องการแยกตัวเองออกมาจากสหราชอาณาจักรนะในขณะเดียวกันคานักก็เรียกร้องให้อังกฤษเนี่ยชดใช้เงินปฏิกรรมสงครามนะครับแต่มันไม่ได้จบลงแค่นั้นนะครับมันฝรั่งเศสจะเข้ามาช่วยเพื่อให้คานักเนี่ยแยกตัวเองออกมาจากอังกฤษเป็นต้นนะครับในกรณีนี้เนี่ยฝรั่งเศสก็จะกลายเป็น non negotiating participant โดยอัตโนมัติเลยนะคือฝรั่งเศสอ่ะไม่ได้มี war goal อะไรกับทั้งคู่นะฝรั่งเศสแค่ต้องการมายับยั้งไม่ให้อังกฤษมีอิทธิพลมากเกินไปนะครับโดยการเข้ามาช่วยสนับสนุนผู้คนคานักประกาศเอกราชจากอังกฤษได้ประมาณนี้นะครับผมก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะก็อย่างที่ผมบอกนะสรุปเลยก็คือเวลาเราจะเสนอสนธิสัญญาสงบศึกอะไรก็ตามเนี่ย ไม่ใช่แค่เราจะต้องให้ศัตรู war leader ฝั่งศัตรูเนี่ยยอมรับแต่เราจำเป็นจะต้องให้ negotiator ทุกคนฝั่งเราเนี่ยยอมรับด้วยนะซึ่งบอกเลยว่าผมมีความกังวลเล็กน้อยนะเอาจริงๆนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมไม่มั่นใจว่าตัว AI ของ Victoria ภาค 3 เนี่ย มันจะฉลาดหรือว่ามันจะเล่นได้ดีแค่ไหนนะคือจากประสบการณ์แล้วในเกมอย่างเช่นในเกม EU4 ครับ ตัว AI มีแนวโน้มที่จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับ คือสมมติผมประกาศสงครามกับอีกประเทศหนึ่งอ่ะแล้วผมก็ลากเพื่อนผมเนี่ยมาเป็น negotiator ใช่ปะแล้วสมมติผมพอใจแล้วว่าผมอยากจะออกจากสงคราม แต่ถ้าเพื่อนผมมันไม่ยอมออกเนี่ย ผมจะทำไงได้วะ ผมจะต้องสู้กัดฟันสู้ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมจนกระทั่งเพื่อนผมโอเคยอมแล้ว หรือจริงๆแล้วเนี่ยสมมติถ้าเราเข้าร่วมสงครามในฐานะ negotiator แล้วเราต้องการที่จะหักหลังพันธมิตรเราที่เป็น war leader เนี่ย เป็นไปได้ไหมสมมติถ้าผมแบบไม่ยอมรับข้อเรียกร้องของ war leader แล้วก็ปล่อยให้ war leader เนี่ยโดนศัตรูยึดทำลายบ้านเมืองไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับที่ผมที่มีกำลังพลมากพออยู่แล้ว ป้องกันตัวเองได้ก็ชิลปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ย ผู้พัฒนาเองเขาน่าจะมีระบบอะไรมาป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดอะไรอย่างนี้นะหวังว่านะครับผม ก็เท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับ Dev Diary ตัวนี้ประจำสัปดาห์นี้นะ ในสัปดาห์หน้าเนี่ยเขาก็จะมาพูดเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือว่าการวิจัยนั่นเองนะครับผมมาดูกันว่าในเกม Victoria 3เนี่ยมันจะมีการวิจัยอะไรบ้างนะแถมวิจัยของ Victoria ภาค2ก็ค่อนข้างซับซ้อนนะมีทั้งเทคโนโลยีทางด้านวิทยาศาสตร์ใช่ไหมด้านอุตสาหกรรมด้านสังคม อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็ยังไงถ้าชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้นะครับไว้เจอกันในวิดีโอคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ